กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงความคืบหน้าเรื่องน้องชมพู่กันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่น้องโอมน้องน้ำมนต์นะครับได้ให้ความร่วมมือกับทางตำรวจในการเข้าไปตรวจ DNA โดยการดึงเส้นผมออกไปตรวจนะครับคนละ10เส้น ที่สภ.กกตูมเมื่อวานนะครับ ซึ่งในวันเดียวกันนะครับก็มีชาวบ้านรายหนึ่งใช้ชื่อว่ายายแยงนะครับก็ได้ถูกตำรวจเชิญให้ไปที่สภ.กกตูมเพื่อตรวจ DNA เช่นกันแต่ในเวลานั้นนะครับทางยูทูบเบอร์และลุงพลไม่มีใครเห็นยายแยงนะครับไปที่สภ.กกตูมเลย หรืออาจจะเห็นนะครับแต่ก็ไม่คิดว่ายายแยงจะต้องเข้าไปตรวจ DNA ด้วย ซึ่งทางยายแยงก็ได้บอกนะครับว่าทางตำรวจเนี่ยแจ้งว่าไม่ต้องตกใจ แค่จะขอเก็บเส้นผมไปตรวจแค่นั้นนะครับไม่มีอะไร ทางตำรวจก็ได้นำเส้นผมของยายแยงนะครับไปตรวจทั้งหมด7เส้น และยายแยงก็ได้บอกนะครับว่าก่อนที่จะให้ไปตรวจก็ได้มีเอกสารมาให้เซ็นเหมือนกัน เหมือนกับที่น้องโอมและน้องน้ำมนต์ได้นะครับ ซึ่งการตรวจครั้งนี้ก็มีการแยกคนละห้องกับน้องโอมน้องน้ำมนต์ด้วย ซึ่งการเก็บข้อมูลหลักฐานต่างๆของทางตำรวจก็ต้องเก็บหลายๆคนที่ดูแล้วว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่และก็ไม่ได้มีแค่ของ3คนแค่นั้นนะครับทางตำรวจก็ไล่เก็บของคนในหมู่บ้านไปบ้างแล้ว ซึ่งก็มีคำถามจากโซเชียลนะครับและคอมเมนต์ของยูทูบเบอร์ว่า แล้วอย่างนี้จะมีการไปเก็บเอาเส้นผมของลูกชายนะตอและนะสอไหม ซึ่งมันก็เป็นไปได้นะครับว่าทางตำรวจอาจจะเก็บไปแล้วก็เป็นไปได้ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่มีใครทราบ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลามีอะไรเกี่ยวกับครอบครัวทางนั้นนะครับก็ไม่ค่อยมีข่าวสารอะไรออกมา ฉะนั้นก็เชื่อว่าทางตำรวจเองเขาก็ต้องทำงานให้ครบทุกมิติทุกคนอย่างยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ เพราะเชื่อว่าถ้ามีการตรวจแบบนี้ถ้าใครที่ไม่ถูกตรวจหรือมีอภิสิทธิ์ชนก็ต้องเป็นที่สงสัยของคนในหมู่บ้านอยู่แล้วก็ต้องขอขอบคุณช่องของสาวปานกกอกด้วยนะครับที่ทำคลิปเรื่องนี้มาให้ชมกัน และยังไงเพื่อนๆก็สามารถไปชมและกดติดตามให้ช่องสาวปานกกอกด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ